กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงชาว SAITAME ทุกคนนะครับผม วันนี้มาอยู่กับช่วงใหม่ของช่องเรากับช่วงที่มีชื่อว่าป้ายยาการ์ตูนน่าดู ซึ่งรายการนี้นั้นจะทำการรวบรวมการ์ตูน ไม่ว่าจะทั้งการ์ตูนเก่า หรือการ์ตูนใหม่ที่ไม่ค่อยมีคนรู้จักการ์ตูนที่เป็นตำนาน และการ์ตูนที่สนุกสนุกทุกเรื่อง ที่เราได้เคยดูมา พร้อมช่องทางในการรับชม มาแบ่งปันให้กับคุณผู้ชม โดย EP ที่ 1 นั้นเป็นการ์ตูนที่ผมชื่นชอบมาก และเคยดูมาตั้งแต่สมัยยังเด็กกับการ์ตูนที่มีชื่อว่ายาคิตาเตะเจแปนหรือแชมเปี้ยนขนมปัง สูตรดังเขย่าโลกนั่นเอง โดยเรื่องราวของการ์ตูนเรื่องนี้จะเป็นยังไงกันนั้น พร้อมกันแล้วแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วไปลุยกันเลย ป้ายยาการ์ตูนน่าดู มีดีแล้วต้องแบ่งกันดู เรื่องราวนั้นเกี่ยวกับเด็กหนุ่มคนหนึ่ง ที่มีชื่อว่าอาสึมะคาสึมะ เด็กวัย 15 ปี ผู้ที่มีความฝันจะทำขนมปังที่อร่อยกว่าข้าวและอีกในก็คือขนมปังประจำชาติของคนญี่ปุ่น ซึ่งเขานั้นได้ตั้งชื่อให้มันว่าเจปัง โดยเป็นการเล่นคำระหว่างประเทศญี่ปุ่น ที่ในภาษาอังกฤษนั้นใช้ชื่อว่าเจแปน เขาจึงนำเจแปนมาเรียกว่าเจปังนั่นเอง และกำหนดหมายเลขต่างๆ ลงไปในขนมปังที่เขาทำแต่ละชนิด โดยคาซึมะอาซึมะนั้นในวัยเด็กเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากคุณลุงคนหนึ่ง ที่เคยสอนให้เขาทำขนมปังตั้งแต่ยังเด็ก และตั้งใจจะสืบทอดขนมปังที่คนญี่ปุ่น สามารถใช้กินแทนข้าวสวยได้ จากนั้นเป็นต้นมาเขาก็ฝึกฝนทำขนมปังด้วยตัวเองมาตลอด เป็นเวลาถึง 10 ปี โดยที่ตัวเขานั้นไม่ได้รู้ตัวเลยว่า เขานั้นมีมือที่พิเศษกว่าคนอื่นมากๆ ด้วยมือของเขาเป็นมือที่มีอุณหภูมิ ที่เหมาะกับการทำขนมปังมากที่สุด หรือที่เรียกกันว่าหัตตะวันทำให้ขนมปังที่เขาทำออกมานั้นมีความอร่อย และพิเศษกว่าขนมปังของคนอื่นเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ยังมาผนวกเข้ากับความคิดสร้างสรรค์ในการทำขนมปังสูตรใหม่ๆออกมาเรื่อยๆ จึงทำให้อาสึมะคาสึมะได้เข้าทำงานในร้านขนมปังชื่อดังอย่างปังตาเซีย บริษัทขนมปังยักษ์ใหญ่ในประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเรื่องราวนั้นเรียกได้ว่าสนุกวุ่นวายตื่นเต้น ลุ้น มันฮาและมีการล้อเลียนการ์ตูนอื่นๆ มากมายในการ์ตูนเรื่องนี้ ที่สำคัญจุดไคลแม็กซ์ของการ์ตูนเรื่องนี้อีกอย่างหนึ่ง ก็คงหนีไม่พ้น reaction ของคนที่มาชิมขนมปังคนต่างๆ ที่ทำให้คุณนั้นไม่เบื่อเลยทีเดียว และ character ของตัวละครแต่ละตัวก็มีความโดดเด่น และเป็นเอกลักษณ์เป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นคู่แข่งของอาซึมะ ไอ้หนุ่มหัวทอง คาวาจิ เคียวสุเกะ ตัวฮาประจำเรื่อง เจ้าของฉายามนุษย์อะไรกัน ที่คำพูดติดปากของเขาคืออะไรกัน แถมยังมีผู้จัดการร้านหนุ่ม สุดล่ำบึก และไว้ผมทรงแอฟโรเท่านั้นยังไม่พอ ยังมีหลานสาวทายาทเจ้าของปังตาเซียกรุ๊ปผู้ดูแลร้านปังตาเซีย เรื่องราวจะเป็นยังไงกันนั้น คุณผู้ชมสามารถหาการ์ตูนเรื่องนี้ชมได้ทาง Bilibili มีทั้งหมด 69 ตอน มีพากย์ไทยด้วยนะจ๊ะ ซึ่งเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ ใครที่ตามไปดูกันแล้ว หรือเคยดูการ์ตูนเรื่องนี้ก็อย่าลืมมาแชร์กันล่ะ เพราะแอดมินชอบการ์ตูนเรื่องนี้เป็นอย่างมาก และบอกได้เลยว่าถ้าดูตอนกินข้าวแล้วก็เพิ่มความอร่อยขึ้นเป็น 10 เท่า แถมดูจบเนี่ยยังอยากกินขนมปังขึ้นมาเลย และเจอกันใหม่ในป้ายยาการ์ตูนน่าดู EP หน้า จะเป็นการ์ตูนเรื่องไหนนั้นรอติดตามชมกันได้เลย หรือถ้าใครมีการ์ตูนน่าดูแล้วก็สามารถคอมเมนต์แชร์กันได้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม อย่าลืมไปหาดูกันล่ะ